อ่ะยกตัวใหญ่มา
นี่ครับ
ถ้าอย่างไรยมนะครับ
โอ้ครับ รอบแรกครับ ติดข่ายครับตัวนี้ครับ ไปครับพี่น้องครับ ถึงเวลา ออกดูเบ็ดดูข่ายนะครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ครับนี่กำลังยกข่ายดู มีตัวหรือเปล่า ยกข่ายดู ถอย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  โอ้ยขาด โอ้ยหลุดไปแล้วครับ ข่ายขาด ช่องเบลเลอร์ ไปต่อ ไหนอุ้ย อุ้ยติดครับพี่น้องครับติด ไปยังยี่สกยี่สกยี่สก อุ้ย อุ้ยตูมตูมตูม รถตั้งแต่ละ แม่ม ยี่สกครับยี่สกครับ
เดี๋ยวมาต้องลง เดี๋ยว
อึ๊บ หลุดบ่คือ ยี่สกครับเฮ้ย เสียงปลา แบบไหนขึ้นมาพาดนี่บ่
บ่ขึ้นมาแล้วเลือกขาด
เอาละครับยี่สกครับ3 โลได้ครับ3 โล ที่ใส่กระบอกมาป่ะนี่ ปลดอยู่ครับปลดอยู่ครับ อุ้ย ยี่สกตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ สวยงามทีเดียว อุ๊บ
พับไว้พับไว้เดี๋ยวโดด พับนี่คือ ยกขึ้น
โอ้ย นี่ครับ เอาถุงปุ๋ยนั่นมามีไหม นั่นแน่ เดี๋ยวจะหลุดก่อน
ไปเลย
ใส่ถุงปุ๋ยก่อน เรียบร้อย ตัวแรกครับผ่านไปครับ ไปครับเดินทางต่อ อยู่ครับปลาหมอติดครับฝั่งนี้ ไม่ต่อมาล่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่โอ้ ครับ ปลาหมอก็ได้ครับ กินลึกตายไปแล้ว ไปทั้งขวดเนี่ย ใส่ลงไปครับเบ็ดก็ได้ตัวหนึ่ง ข่ายก็ได้ตัวหนึ่ง
ไหนมันคง
ไปต่อครับพี่น้องครับ ปุ๊บ โอ้ยปูเข้ามาครับปูเข้ามาดักดักไว้ดักไว้จับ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 โอ้ยนี่ ปลาก็มาปูก็ได้ครับพี่น้องครับ
ปูนาครับพี่น้อง
นี่ครับ จากเซียนวัดคือ เป็นไงล่ะโอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลย โอ้ ได้3ตัวแล้วครับ ปลาหมอตัวหนึ่ง อียี่สกตัวปูตัวหนึ่ง <laughs> เอาบ่ ปูตัวน้อยๆหนึ่งวะ ปลาบูตัวเล็กปล่อยไปก่อน ปลาบูตัวเล็กยังไม่เอายังไม่เอา ลูกพี่ไป โอ้ยวิ่งแล้ว ปลาบูแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย ปลาบูน้อย ปลาบูเยอะว่ะ
ที่ยังไม่ขึ้นนะ
ปล่อยไปก่อนไอ้หนูยังเล็กอยู่ยังไม่เอา ไหน ปูเอาอีกปูวิ่งปูวิ่งโอ้ทันมาเร็ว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  ปูครับปูปูครับ วิ่ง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 เร็วปุ๊บ ปุ๊บเออ โอ้เอาตัวนี้เกือบจะถึงนี่แล้ว โอ้ปูก็เอาครับพี่น้อง เอาไว้ก่อน
ยังติดขาด
เมียนพันจนหลุด
ใหม่ๆด้วยนะ
ปีนเผา ไม่อยู่ครับ ใครทีปลาใหญ่ส้นก็ปีนหมดเลย ผ่าน ติดตัวเล็กปลาหมอปลาบูโอ้
จับเป็นช้ำ
โอ้ปลาแก้มช้ำหนึ่งตัว เออถ้าตัวเล็กๆแค่นี้มันติดนี่ตัวใหญ่มันไม่อยู่หรอก ใส่ถุง
ขาดไปอันนะเบ็ด
ดันปูลงด้วยขึ้น วิ่งลูกพี่วิ่งลูกพี่วิ่ง วิ่ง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 อู้ย เต่าหัวใหญ่อู้ยเต่า จะไปไหนครับ เต่าก็มีครับวันนี้ครับ น้ำมาปลากินเต่า
บอกแล้วผัดเผ็ดแล้วเต่าอย่างนี้ผัดพริกแกง
อุ้ยไปแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะเรามาหาปลา เรามาหาปลาไม่ได้มาหาเต่า กลับแล้วครับรอบแรกเราไปเช็คกับปลากันว่า ได้กี่ตัวกันครับรอบแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับได้วันนี้ครับ นี่หัวค่ำ นี่ครับนี่ ยี่สกครับ ยี่สก
ตายยังไม่
ปลาหมอ นี่ครับ รอบแรกครับ 2 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนึงตอนดึกครับ
ปลาอะไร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 น่ะ
ปลากระทิงก็ได้ครับนี่ครับพี่น้องครับ
โอ้โห
ปลากระทิงก็ได้ครับทั้งปักเบ็ดแล้วก็ลงข่าย
ถ้าจะนายงนี่
นี่ครับนี่
ถ้านายงนี่
นี่ครับปลากระทิงก็ได้โอ้
เออ
เอาละครับคืนนี้ครับ
อ่ะยกตัวใหญ่มา
นี่ครับ
ถ้าจะนายงนะครับ
โอ้ครับ รอบแรกครับติดข่ายครับตัวนี้ครับ โอเคครับ